ว้าว โอ้ นี่คือกับดัก ทางก็แห้งแล้วดินเปียกมาเท โอ้ โอ้สบายมาก สบายมากตัวท็อป สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดู ทีมงานผสมครับ ทีมงานสารวัตรนัททีมงานณรงค์ทรัพย์ แล้วก็ทีมงานฝนเอ็นเฟิร์น3ทีมงานครับ รวมกันเลย เมื่อวานก็เอา135ลง วันนี้เอา140ลงครับ ทีมงานฝนเอ็นเฟิร์นเขามีรถขุด2คันนะ เมื่อวาน135เอาเปิดทางใหม่ เซแม็กประเดิมทางใหม่เลยครับ โอ้ ขึ้นได้ไหมเนี่ย เอาต้องลองครับต้องลอง โอ้จะไหวหรือเปล่าเนี่ย ต้องรถหนักอะถึงจะขึ้น งานแบกด้วยครับ ลองทางใหม่ เอาควันท่วมแน่นอนอะ รถก็น่าจะ11คันได้นะ11หรือ12นี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ รถดำมารวมกันเยอะมากเลย เอา ลองทางใหม่ดูครับ ตัวท็อปเมืองสุรินทร์ ต้องจัดให้หนักๆครับ เอาบดทางก่อนบ่ โอ้ แต่ด้านล่างตรงนี้ก็พอใช้ได้อยู่ทาง จะไปลื่นตรงทางขึ้นนั่นแหละ โอเค รถหนักก็น่าจะได้อยู่ แต่รถเบาจะลื่นครับจะมีดินเปียกอยู่ อ๋อ ลง2ชั้นครับเป็นบ่อเก่าที่ขุดมาหลายปีแล้วแหละ เป็นบ่อของ ทีมงานสารวัตรนัทที่ขุดไว้ น่าจะ 2-3 ปีได้แล้วครับ เซแม็ก ไม่มีงานครับเลยมาขอแจมกับ ทีมงานเขาหน่อย โอ้ตักแต่หญ้า <laughs> โอ้จ้อยโอ้ โอ้ดินด้านล่าง เป็นดินแดงครับดินดานแดงอ่ะ ไกลเต็มแล้วครับ มาดูตัวท็อปเขาโชว์ควันหน่อย เก็บควันไว้นานแล้ว <laughs> ปล่อยทิ้งว่างครับ เอาเต็มเรียบร้อย โอ้ ดินเปียกทั้งนั้นเลย มา เลย ลองทางใหม่ โอ้สบายมาก สบายมากตัวท็อป <laughs> เสียแม็กขึ้นได้แล้วคันอื่นก็ไม่น่ามีปัญหาครับ เอามาดูม่วงสะอื้นครับ มาดูเซียวเล่ ยาวมา โอ้เที่ยวแรกผ่านไปทางเริ่มเละแล้ว เอา เมื่อวาน วิ่งชั้นบนวันนี้ลงชั้นล่างครับ รถใครไม่แรงรู้แหละงานนี้ ยำไปเรื่อยๆก็เริ่มเละแล้วนะ ไกลเต็มแล้วครับเรามาดูเซียวเล่ ขาจะอ่อนเหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่า งานแบกด้วยครับ โอ้ ท้ายระเบิด ท้ายมันไม่ปิดอ่ะ ขึ้นไปไหลลงหมดเลยนะนี่ ยกนิดนึง ได้ไหม พอ เอาดันดัน ยกอีกหน่อย ยกอีกหน่อย พอ ไม่เข้าหรอก ดินมันติดแล้วอ่ะ ดินมันติดแล้วไม่งับหรอก พอ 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 ดัน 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 อีก อีก ดันอีก ดันอีก เอาลง ลง ลง ไม่งับไม่ได้ ไม่ได้หรอก มันเหลือนิดเดียวเอง ดินมันอัดแล้วอ่ะ อ่ะ เอาเลย ท้ายไม่งับ กลัวแต่ขึ้นไปแล้วดินจะไหลลงนี่แหละ ดินเปียกด้วย ว้าว โอ้ นี่คือกับดัก ทางก็แห้งแล้วอะ ดินเปียกมาเท โอ้ เรียบร้อย เอาดินเปียกออกก่อนครับ โอ้ เสียงแท็กนี่เสียวฟันมากเลย เสี่ยเล่ทำกับดักไว้แล้ว <laughs> โอ้ เอา เกลี้ยงแล้ว